ใช่ครับ
เราเราเห็นเหตุการณ์หมดเลย
นี่น้องเขาสามคน
อันดับหนึ่ง เขา เขานั่งนั่งวินมาจากอนุสาวรีย์ครับพี่ เขาบอกว่าเขาจะมาหาญาติคนชื่อพึ่งครับ แล้ววินเขา ใช่ครับ วินวินไม่เคย เข้าวินห้าร้อย
เนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้เองเนี่ยตรง
เดินเดินหาอยู่
ไอ้
ตรงนี้เลยครับ
เนี่ยตรงนี้นะครับเลือดหยดอยู่นู่นครับ
และอ้าว
ใช่ครับ นี่ก็ถ่ายมองไม่เห็น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าเราไม่นั่งอยู่ ว่าเละกว่านี้เลย
ใช่ถ้าผมไม่อยู่นี่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษศรีสะเกษวัดศรีสะเกษ
ตรงไหนเนี่ย
จังหวัดศรีสะเกษ
อยู่แพร่กษา
สมุทรสาคร อ๋อ เราพักพักหรือไปทำงานอยู่ที่นั่นอ่ะสมุทรสาคร
ไปทำงานอยู่นั่นครับ
ไปทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
ครับ
อ๋อแล้ววันนี้ก็ จะมาหาเพื่อนหาพี่
หาพี่
หาพี่เขา
ครับ เพราะเพราะว่าผมอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน แล้วไปนั่งวินที่ที่อนุสาวรีย์
ใช่
อืม แล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อพี่
เหตุการณ์ก็ว่าผมบอกแล้วที่สำคัญ
อ่า
ก็ไม่มีใครรับมีวินคนที่ คนนี้อะที่ตีผมเนี่ย
อ่า
เขารับผมมา
อ่า เรามาจากอนุสาวรีย์เลย
ครับ
มาที่นี่
เขาเขาก็ คุยกันดีอยู่
อ่า
เขามาถึงปุ๊บผมก็บอกเขาว่า
อ่า
มาถึงอ่ะ เขาอ่ะได้ตังค์อยู่แล้วแต่ว่าพอผมมาถึงปุ๊บ
อยู่ที่คลองเก้าเนี่ย
อืม
มาถึงปุ๊บผมไม่หาพี่ไพผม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 ไม่ไม่เจอพี่ไพไม่เจอละพึ่ง
แผลเขาต้องเย็บ แผลที่หัวเขาต้องเย็บ
แล้วที่เขาทำร้ายเราอ่ะเพราะอะไร
เขาโกรธที่ว่าผมไม่จ่ายเงินเขา
เอา
อ่า
โหมาขนาดนั้นนะครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ จากอนุสาวรีย์มานี่ไม่มีตังใจเขาอ่ะ
เราเราไม่มีตังค์หรือยังไงเรา ถึง
ผมมีตังค์อยู่ครับแต่มีตังค์แค่สิบแปดบาทเอง
อ๋อก็คือจะ จะให้จะให้พี่มาหาพี่เพื่อให้พี่จ่ายให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่โทรศัพท์แบตเขาหมดอ่ะ
อ๋อแต่ตอนนั้นคือแบตโทรศัพท์หมด อ๋อ
แล้วแล้วเขาติดต่อผมไม่ได้ไง
อืมก็เลยติดต่อใครไม่ได้เลยก็เลยเดินเดินหาอยู่ แล้วเราดื่มมาปะ
ทุกสี่แยก
ดื่มครับ
ไปดื่มมาที่ไหนอ่ะ
ดื่มมาจากนู่นครับ
ที่ทำงานเลยเหรอ
ครับ
ว่าอันนี้เขาก็ชอบกินอยู่แล้ว
จับที่
ของเขาเลยนะพี่
เยี่ยม
ของเขาหมดเลยนะ
นั่นแหละครับ
พิงมาเลยพิงมาเลย
ครับ
โอเคให้ผมไปด้วยครับ ล็อกล้อป่ะ ล็อกล้อป่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ไอ้นี่ไปรับตรงนั้นนะขับรถตรงนั้นอยู่แล้วยิงขึ้นเลยครับ
กันยังไงบ้างอะคะ
เห็นเห็นเขานั่งวินมาจากอนุสาวรีย์พี่มาลงที่บางปลา เขาบอกว่าเขาจะมาหาญาติคนชื่อพึ่งครับ
อืม
แล้ววินเขารอสักพักพี่เขาบอกให้รอ คนนี้เขาบอกให้รอแล้วเขาจะจ่ายตังค์แต่เขาไม่มีตังค์พี่เขาไม่มีตังค์จ่าย
อืม
ก็เลยเกิดเหตุอ่าปากมีปากเสียงกันนิดหน่อยพี่ทะเลาะวิวาท
แล้วเขา
โดยใช้ไม้พี่
เขาโดนอะไรคะโดนวินทำร้ายเหรอะคะ
ใช่ครับโดนวินทำร้ายพี่
เราเคยเห็นเขาไหมคะ
บินบินไม่เคยเห็นพี่คนนี้ผมก็ไม่เคยเห็น
อ๋อคนเจ็บไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยครับ
แล้วคนชื่อพึ่งนี่คือในซอยนี้มีไหมคะ ท้ายซอยมี
ครับเขาติดต่อญาติได้เมื่อกี้พี่
อืม
ใช่เราเราติดต่อญาติได้เมื่อกี้เขาน่ากำลังมาครับ
ก็คือวินเป็นคนบอกใช่ไหมคะว่าเขานั่งมาจากอนุสาวรีย์
ใช่ครับผมถามเขา
อืม